ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลง ความรู้เพียง 0.1 ก็เปลี่ยนอนาคตได้ ขอต้อนรับสู่รายการที่ไม่ใช่แค่ให้คำตอบ แต่ชวนคุณมองอนาคตด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม คุณเคยเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืน แล้วเห็นดาวสีส้มแดงดวงหนึ่งไหมครับ ดาวดวงนั้นคือดาวอังคาร เพื่อนบ้านของเราในระบบสุริยะ และเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ ในการตั้งรกรากบนดาวดวงอื่น แต่เมื่อเราพูดถึงการใช้ชีวิตบนดาวอังคาร ภาพในหัวของเราอาจจะเป็นโดมแก้วสุดไฮเทค หรือไม่ก็ชุดอวกาศเทอะทะ แต่ถ้าผมจะบอกว่ามีแผนการที่ทะเยอทะยานกว่านั้นล่ะครับ แผนที่จะไม่ให้เราเข้าไปอาศัยในโลกของดาวอังคาร แต่เป็นการเปลี่ยนดาวอังคารทั้งดวง ให้กลายเป็นโลกของเรา เป็นโลกใบที่สองอย่างแท้จริง ก่อนที่เราจะไปไกลถึงขั้นนั้น เราต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายเสียก่อน ดาวอังคารในปัจจุบันคือดินแดนแห่งความตายอย่างสมบูรณ์แบบ มันแห้งแล้งชนิดที่ว่าทะเลทรายที่แห้งที่สุดในโลกอย่างอัตากามา ยังมีความชื้นมากกว่าพื้นผิวของดาวอังคารถึง 1,000 เท่า ดินของมันก็ไม่ใช่ดินแบบที่เราจะปลูกอะไรได้เลย แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าเรโกลิต ซึ่งก็คือเศษหินและฝุ่น ที่เต็มไปด้วยสารเคมีที่เป็นพิษต่อพืชอย่างยิ่งยวด โดยเฉพาะสารที่ชื่อว่าเพอร์คลอเรต ซึ่งแค่มีปนเปื้อนอยู่เพียงเล็กน้อย ก็สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของพืชได้เกือบทั้งหมด และที่ร้ายแรงที่สุด คือชั้นบรรยากาศของมันเบาบางมาก บางกว่าโลกของเราเกิน100เท่า นั่นหมายความว่ามันไม่สามารถกักเก็บความร้อนเอาไว้ได้ อุณหภูมิเฉลี่ยบนดาวอังคารจึงติดลบอยู่ที่ประมาณ-65 องศาเซลเซียส และที่สำคัญ มันไม่สามารถป้องกันรังสีอันตรายจากอวกาศได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรังสีจากดวงอาทิตย์ หรือรังสีคอสมิกที่เดินทางมาจากห้วงอวกาศอันไกลโพ้น การใช้ชีวิตอยู่บนพื้นผิวโดยไม่มีเครื่องป้องกัน ก็เหมือนกับการยืนตากเครื่องเอ็กซเรย์กำลังสูงตลอดเวลา ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งอย่างมหาศาล ดังนั้นภารกิจแรกและท้าทายที่สุดของเราในการเปลี่ยนดาวอังคาร ก็คือการสร้างในสิ่งที่มันไม่มี นั่นคือชั้นบรรยากาศที่เหมาะสมเหมือนกับโลกของเรา ซึ่งประกอบด้วยออกซิเจนประมาณ 21% ไนโตรเจน 79% และมีคาร์บอนไดออกไซด์นิดหน่อย เพื่อสร้างสภาวะเรือนกระจกที่พอเหมาะทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยอบอุ่นขึ้นมาอยู่ที่ราวๆ 14 องศาเซลเซียส และมีความดันอากาศที่ 1 บาร์เหมือนที่เราคุ้นเคยกันดี คำถามคือเราจะไปหาวัตถุดิบมหาศาลขนาดนั้นมาจากไหน เรื่องน่าประหลาดใจก็คือ วัตถุดิบเกือบทั้งหมดมีอยู่บนดาวอังคารแล้วครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 4,000 ล้านปีก่อน ดาวอังคารไม่ได้เป็นดาวเคราะห์สีแดงแห้งแล้งแบบนี้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า มันเคยมีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นและอุดมไปด้วยออกซิเจน อาจจะหนาแน่นเกือบเท่าโลกในปัจจุบันด้วยซ้ำ และแน่นอนว่ามันเคยมีมหาสมุทรและแม่น้ำที่กว้างใหญ่ไพศาล แต่แล้วโศกนาฏกรรมก็ได้เกิดขึ้น เมื่อแกนกลางของดาวอังคารเย็นตัวลงทำให้สนามแม่เหล็กโลกที่เคยเป็นเกราะป้องกันค่อยๆ หายไป เมื่อปราการด่านสุดท้ายสลายไป ลมสุริยะ ซึ่งเป็นกระแสอนุภาคพลังงานสูงที่พัดออกมาจากดวงอาทิตย์ ก็ทำหน้าที่เหมือนเครื่องดูดฝุ่นขนาดยักษ์ ค่อยๆ พัดพาเอาชั้นบรรยากาศและน้ำของดาวอังคารให้หลุดลอยหายไปในอวกาศ ตลอดระยะเวลาหลายร้อยล้านปี จนกลายเป็นสภาพที่เราเห็นในทุกวันนี้ แต่ถึงจะถูกพัดพาไปเกือบหมด โชคดีที่ยังมีส่วนประกอบสำคัญหลงเหลืออยู่ น้ำจำนวนมากยังซ่อนตัวอยู่ในรูปของน้ำแข็ง ที่จับตัวกันเป็นชั้นหนาอยู่ใต้ดิน และบริเวณขั้วโลกทั้งสองข้าง ซึ่งคาดว่าถ้าเอาน้ำแข็งทั้งหมดมาละลาย เราจะได้มหาสมุทรตื้นๆ ที่ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งแปลงเคราะห์ได้เลยทีเดียว ส่วนออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมหาศาลยิ่งกว่านั้น ก็ไม่ได้หายไปไหน แต่มันทำปฏิกิริยาเคมีและถูกกักขังเอาไว้ในโมเลกุลของหิน และแร่ธาตุต่างๆ ทั่วทั้งดาว ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือสีแดงของดาวอังคารนั่นแหละครับ สีแดงที่เราเห็นคือสีของสนิมเหล็ก หรือไอออนออกไซด์ซึ่งก็คือการรวมตัวของเหล็กและออกซิเจน นอกจากนี้ยังมีคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกเก็บไว้ในรูปของแร่คาร์บอเนตอีกมหาศาล เมื่อเรารู้แล้วว่าวัตถุดิบอยู่ที่ไหน คำถามต่อไปคือเราจะเอามันออกมาได้ยังไง เราต้องย้อนกลับปฏิกิริยาเคมีที่กักขังพวกมันเอาไว้ ซึ่งต้องใช้พลังงานความร้อนมหาศาลในระดับที่เทียบเท่ากับพื้นผิวของดวงอาทิตย์เลยทีเดียว กระบวนการนี้เรียกว่าเทอร์โมไลซิสซึ่งแปลตรงตัวก็คือ การสลายโมเลกุลด้วยความร้อน พูดง่ายๆก็คือเราต้องหลอมพื้นซอวา ถือว่ากัดจนถือว่าเกิดกระร่นคู่แม่น เราต้องหลอมพื้นผิวดาวอังคารให้กลายเป็นทะเลลาวา เพื่อให้เห็นภาพความยิ่งใหญ่ของโครงการนี้ ปัจจุบันเลเซอร์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก คือ ELINP ที่โรมาเนีย สามารถสร้างกำลังได้ถึง 10 เพตวัตต์ แต่เป็นเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ แค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น แต่เลเซอร์ที่เราจะใช้กับดาวอังคาร ต้องมีกำลังสูงกว่านั้นถึง 2 เท่า คือประมาณ 20 เพตวัตต์ และต้องทำงานได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา เพื่อให้ได้พลังงานระดับนั้น เราจำเป็นต้องสร้างโครงสร้างมหาศาลในอวกาศ มันคือแผงกระจกสำหรับรวบรวมแสงอาทิตย์ ที่มีขนาดพื้นที่รวมกันแล้วใหญ่กว่าประเทศสหรัฐอเมริกาถึง 11 เท่า เพื่อโฟกัสแสงอาทิตย์ไปยังแผงกำเนิดเลเซอร์ และเตรียมมันเป็นแสงพลังงานสูงยิงตรงไปที่เป้าหมาย เมื่อลำแสงเลเซอร์กระทบพื้นผิวของดาวอังคาร หิน และแร่ธาตุต่างๆ จะถูกหลอมละลายที่อุณหภูมิหลายพันองศาเซลเซียส ปลดปล่อยก๊าซออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกขังเอาไว้ออกมา จากการคำนวณพบว่า หินบนดาวอังคารทุกๆ 1 ลูกบาศก์เมตรที่เราหลอม จะให้ออกซิเจนออกมาประมาณ 750 กิโลกรัม เป้าหมายของเราคือการสร้างความดันบรรยากาศของออกซิเจน ให้เท่ากับบนโลก ซึ่งเมื่อคำนวณกับแรงโน้มถ่วงที่น้อยกว่าของดาวอังคารแล้ว เราจำเป็นต้องหลอมพื้นผิวของดาวเคราะห์ทั้งดวง ให้ลึกลงไปอาราวเฉลี่ยมาประมาณ 8 เมตร เมื่อเลเซอร์บรรทุกผ่านไป พื้นผิวที่เคยเป็นลาวาหลอมเหลวก็จะคอม กลายเป็นพื้นผิวใหม่ที่ถูกชำระล้างแล้ว และจะมีปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดเกิดขึ้น นั่นคือหิมะที่ไม่ได้เกิดจากน้ำแต่เป็นเถ้าถ่านของแร่ธาตุต่างๆ เช่นซิลิคอน และเหล็กที่แข็งตัวในอากาศ แล้วร่วงโรยลงมาปกคลุมพื้นผิว ผลพลอยได้ของเตาหลอมขนาดยักษ์นี้ ก็คือความร้อนมหาศาล จะทำให้น้ำแข็งทั้งหมดที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินและที่ขั้วโลกทั้งสองข้าง ละลายกลายเป็นไอน้ำจำนวนมหาศาล ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ก่อตัวเป็นเมฆหนาทึบ และในที่สุดก็จะตกลงมาเป็นฝน ฝนครั้งแรกในรอบพันล้านปีของดาวอังคาร สายฝนเหล่านี้จะทำหน้าที่ชะล้างชั้นบรรยากาศให้สะอาด กำจัดก๊าซพิษต่างๆ และพัดพาสารประกอบที่เป็นอันตรายที่เคยสะสมอยู่บนพื้นผิว ให้ไหลไปรวมกัน และท้ายที่สุด ก่อกำเนิดเป็นมหาสมุทรตื้นๆ ที่เค็มกว่ามหาสมุทรบนโลกหลายเท่า เนื่องจากเต็มไปด้วยแร่ธาตุที่ถูกชะล้างลงมา กระบวนการทั้งหมดนี้ตั้งแต่เริ่มยิงเลเซอร์ จนได้ชั้นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยออกซิเจนและมหาสมุทร จะใช้เวลาต่อเนื่องประมาณ 50 ปี แต่เรายังไม่เสร็จสิ้นภารกิจครับ เพราะชั้นบรรยากาศที่ได้มานั้นมีแต่ออกซิเจนเกือบ 100%ซึ่งถึงแม้จะมีความดันที่มนุษย์พอจะหายใจได้ แต่ก็เป็นพิษอย่างร้ายแรง เราจึงจำเป็นต้องเติมไนโตรเจนเข้าไป เพื่อทำให้บรรยากาศเสถียรและปลอดภัยเหมือนกับโลก แต่ไนโตรเจนเป็นสิ่งที่ดาวอังคารขาดแคลนอย่างหนัก เราจึงต้องนำเข้าจากที่อื่น และแหล่งไนโตรเจนที่ดีที่สุดในระบบสุริยะก็คือไททัน ดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ที่มีชั้นบรรยากาศหนาทึบและประกอบด้วยไนโตรเจนเป็นหลักถึง 95%
ภารกิจต่อไปจึงเป็นการสร้างโรงงานสกัดบรรยากาศอัตโนมัติบนพื้นผิวของไททัน โรงงานเหล่านี้จะดูดอากาศเข้าไปอัดแน่นจนกลายเป็นไนโตรเจนเหลว แล้วบรรจุลงในแท้งขนาดยักษ์ จากนั้นจะใช้ระบบที่เรียกว่า Mass Driver หรือเครื่องยิงมวลสาร ซึ่งทำงานคล้ายปืนแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดยักษ์ ยิงแท้งไนโตรเจนเหล่านี้เป็นวิถีโค้งข้ามระบบสุริยะมายังดาวอังคาร เมื่อมาถึงแท้งเหล่านี้จะระเบิดออก และปลดปล่อยไนโตรเจนให้ผสมกับออกซิเจนที่เราสร้างไว้ เราจำเป็นต้องขนส่งไนโตรเจนในปริมาณมหาศาลถึง 3,000 ล้านล้านตัน ภารกิจขนส่งที่ดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์นี้ อาจต้องใช้เวลาอีกราวๆ 50-60 ปี หรือประมาณ 2 ชั่วอายุคนเลยทีเดียว เมื่อรวมเวลาทั้งหมดเข้าด้วยกัน ประมาณ 1 ศตวรรษนับจากวันที่เราเริ่มโครงการ ดาวอังคารจะมีชั้นบรรยากาศที่สมบูรณ์ มีความดันที่เหมาะสม มีออกซิเจนและไนโตรเจนในสัดส่วนที่พอดี คาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยออกมาพร้อมกับออกซิเจน ก็จะเริ่มทำหน้าที่เป็นก๊าซเรือนกระจก ทำให้อุณหภูมิของดาวค่อยๆ สูงขึ้น จนน้ำในมหาสมุทรไม่กลับไปเป็นน้ำแข็งอีกต่อไป หากความร้อนยังไม่เพียงพอ เราก็แค่เติมสิ่งที่เรียกว่า Super Greenhouse Gas ซึ่งเป็นสารเคมีสังเคราะห์ที่มีประสิทธิภาพในการกักเก็บความร้อนสูงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์หลายพันเท่า เข้าไปในปริมาณเพียงเล็กน้อย ก็จะสามารถทำให้อุณหภูมิอบอุ่นพอที่มนุษย์จะอาศัยอยู่ได้ โดยไม่ต้องใส่ชุดอวกาศ เมื่อเรามีอากาศให้หายใจ มีน้ำให้ดื่ม มีอุณหภูมิที่เหมาะสมแล้ว ความท้าทายลำดับถัดไปก็คือการสร้างชีวมณฑลหรือระบบนิเวศของสิ่งมีชีวิตขึ้นมา ซึ่งนี่เป็นขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนและซับซ้อนอย่างยิ่งยวด พื้นผิวดาวอังคารในตอนนั้น คือดินที่เกิดจากการสลายตัวของหินลาวาและเถ้าถ่าน มันยังไม่พร้อมสำหรับพืชส่วนใหญ่ เราจะเริ่มต้นจากการนำเชื้อราและแบคทีเรียประเภทที่สามารถตรึงไนโตรเจนได้ มาโปรยลงบนดิน แบคทีเรียเหล่านี้มีความสามารถพิเศษในการดึงเอาไนโตรเจนจากอากาศ มาเปลี่ยนเป็นสารประกอบไนเตรตในดิน ซึ่งเป็นปุ๋ยชั้นดีสำหรับพืช พืชกลุ่มแรกที่เราจะนำไปปลูก ต้องเป็นพืชบุกเบิกที่มีความทรหดอดทนสูง เช่น พืชสายพันธุ์ต่างๆ ที่พบได้บนเกาะภูเขาไฟบนโลก ซึ่งถูกวิวัฒนาการมาเพื่อเติบโตบนดินแดนที่เพิ่งก่อกำเนิดและไร้สารอาหาร เมื่อพืชเหล่านี้หยั่งรากและเจริญเติบโต พวกมันจะค่อยๆ เปลี่ยนสภาพดินให้ดีขึ้นเรื่อยๆ สร้างอินทรีย์วัตถุ และในสภาวะที่แรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลก ต้นไม้บนดาวอังคารอาจจะสามารถเติบโตจนสูงใหญ่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ รากของมันจะชอนไชลึกลงไปในชั้นหิน เปลี่ยนมันให้กลายเป็นดินที่สมบูรณ์ขึ้นไปอีก เป็นการสร้างระบบนิเวศที่ยั่งยืนได้ด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกัน ในมหาสมุทรเราจะเริ่มจากการปล่อยแพลงก์ตอนพืช ซึ่งเป็นฐานของห่วงโซ่อาหารทั้งหมด เมื่อไม่มีคู่แข่ง มันจะเติบโตและขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว ทำให้น้ำทะเลกลายเป็นสีเขียว จากนั้นเราค่อยๆ ปล่อยสิ่งมีชีวิตลำดับถอยไป เช่น แพลงก์ตอนสัตว์ กุ้งเคยตัวเล็กๆ แล้วตามด้วยปลา และอาจจะรวมถึงสัตว์ใหญ่เช่นฉลาม และวาฬในที่สุด เมื่อระบบนิเวศบนบกและในน้ำเริ่มเข้าที่ เราก็จะสามารถค่อยๆนำพืชสายพันธุ์อื่นๆ แมลง และสัตว์ต่างๆ เข้าไปได้ แต่ทุกอย่างต้องทำอย่างระมัดระวัง เพราะระบบนิเวศที่เราสร้างขึ้นใหม่นี้เปราะบางมาก หากเราปล่อยให้พืชชนิดใดชนิดหนึ่งโตเร็วเกินไป มันอาจจะดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศไปมากจนทำให้อุณหภูมิของดาวลดต่ำลงจนเข้าสู่ยุคน้ำแข็งได้ หรือหากสิ่งมีชีวิตที่เป็นสายพันธุ์หลัก หรือ keystone species ซึ่งเป็นเหมือนเสาหลักของระบบนิเวศ ต้องตายไป มันอาจจะส่งผลกระทบเป็นโดมิโนทำให้ประชากรสัตว์อื่นๆ ล่มสลายตามไปด้วยอย่างรวดเร็ว บนโลกเรามีความหลากหลายทางชีวภาพสูงพอที่จะมีสายพันธุ์อื่นเข้ามาทดแทนได้ แต่บนดาวอังคารที่เพิ่งเริ่มต้น มันยังไม่มีความยืดหยุ่นขนาดนั้น และแล้วก็มาถึงความท้าทายข้อสุดท้าย ซึ่งเป็นปัญหาพื้นฐานที่เรายังไม่ได้แก้ไขนั่นก็คือ แกนกลางของดาวอังคารที่ไม่ทำงาน มันจึงไม่มีสนามแม่เหล็ก ที่จะคอยปกป้องดาวปลาเน็ตดวงนี้จากรังสีอันอันตรายในระยะยาว ต่อให้เราสร้างชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นแค่ไหน มันก็จะค่อยๆ ถูกลมสุริยะพัดพาหายไปอีกในระยะเวลาหลายล้านปีข้างหน้า และที่สำคัญกว่านั้น ประชากรบนดาวอังคารก็ยังคงมีความเสี่ยงด้านสุขภาพจากรังสีอยู่ดี ทางออกของปัญหานี้คือการสร้างสนามแม่เหล็กเทียมขึ้นมาครับ เราไม่จำเป็นต้องสร้างให้ใหญ่โตเหมือนของโลก แค่มีขนาดพอที่จะทำหน้าที่เป็นร่ม คอยเบี่ยงเบนทิศทางของลมสุริยะไม่ให้พุ่งเข้าปะทะกับดาวอังคารโดยตรงก็เพียงพอแล้ว แนวคิดที่เป็นไปได้มากที่สุด คือการสร้างวงแหวนตัวนำยิ่งยวดขนาดยักษ์ และส่งมันไปวางไว้ที่จุด Lagrange L1 ซึ่งเป็นตำแหน่งในอวกาศที่อยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับดาวอังคารพอดี และเป็นจุดที่แรงดึงดูดของดาวทั้งสองดวงหักล้างกันทำให้วัตถุที่อยู่ที่นั่น สามารถลอยอยู่นิ่ง ๆ ได้โดยใช้พลังงานน้อยมาก วงแหวนนี้จะสร้างสนามแม่เหล็กออกมาเป็นฟองอากาศขนาดใหญ่ที่มองไม่เห็น คลุมดาวอังคารไว้ และปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมาอย่างถาวร หลังจากผ่านไปราวหนึ่งศตวรรษ แห่งการสรรสร้างวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ดาวเคราะห์สีแดงที่เคยแห้งแล้งและหนาวเหน็บ จะกลายเป็นดาวเคราะห์สีฟ้าอมเขียวที่สดใส มีเมฆขาวลอยฟ่อง มีมหาสมุทรสีคราม มีทวีปที่ปกคลุมด้วยป่าไม้และทุ่งหญ้า มีอากาศให้เราหายใจ มีสิ่งมีชีวิตนานาพันธุ์ และมีมนุษย์ที่เรียกดาวเคราะห์ดวงนี้ว่า บ้าน มันคือภาพลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่และงดงาม แต่ขณะเดียวกัน มันก็ทิ้งคำถามที่สำคัญเอาไว้ให้เราได้ขบคิด ถ้าวันหนึ่งมนุษยชาติมีความรู้ ความสามารถ และเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนแปลงดาวเคราะห์ทั้งดวงได้ขนาดนี้ ทำไมเราไม่ลองใช้ความสามารถนั้นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่ง เพื่อหันกลับมารักษาบ้าน โลกใบนี้ให้ดีกว่าเดิมล่ะครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบ หวังว่าคุณจะได้คำถามใหม่กลับไป ถ้าคุณมีคำถามค้างคา หรืออยากเล่าให้เราฟังว่า คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ แวะมาคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ กดไลค์ กดติดตาม หรือแชร์ให้คนที่คุณคิดว่าน่าจะชอบมันเหมือนกัน เพราะบางครั้งแค่เศษเสี้ยวเล็กๆ ของความคิด ก็อาจเปลี่ยนมุมมองทั้งจักรวาลได้ และพบกันใหม่กับเรื่องราว อีก 0.1 ที่อาจเติมบางอย่างในใจคุณ โดยไม่รู้ตัว